สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอ่าเสียงเกาหลีกันนะครับ ที่ตอนนี้พี่หญิงแย้ก็ทำอีกชอบพี่หญิงแย้ เดี๋ยวเราจะมาพูดตามเขากันนะครับ ผมก็พูดไม่เป็นเหมือนกันน่ะฉันอยากรู้นะว่า วันนี้เพื่อนๆน่ะทำอะไรกันบ้างน่ะวันนี้วันจันทร์นะเธอกินข้าวหรือยังน่ะ <laughs> ล้อเล่นครับพูดขำๆแล้วกันเพราะว่าผมพูดไม่ได้นะครับพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ดูหน้าดิครับ ไทยไทยนะครับ ก็วันนี้สวัสดีตอนเช้าสวัสดีวันจันทร์ด้วยนะครับใครที่เริ่มทำงานวันจันทร์ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ตอนนี้เที่ยงแล้วครับเที่ยงจะอาจจะบ่ายโมงแล้วก็อย่าลืมทานอะไรกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ นะครับผม ตาอาผมเพิ่งหายป่วยนะครับก็ดีใจมากเลยดีใจมากเลยที่ได้มาเอ่ออัด Socialcam นะครับแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพราะตอนที่ ก็ตอนที่ชายป่วยนะชายก็เหนื่อยมากเลยนะชายโทรมมากชายไม่สามารถถ่าย Socialcam ได้เลยนะฉันเลยต้องมารอให้ชายหายก่อนชายก็เลยต้อง เพิ่งจะได้มาอัพ Socialcam นะวันนี้เนี่ย ตลกมากเลยครับเสียงเหมือนเสียงพากย์หนังไทยสมัยมาก่อน <laughs> แล้วต้องลาไปแล้วนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ